เด็กๆเข้มเป็นคนยังไง
ผมเนี่ยเป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากๆสมัยประถมเนี่ยผมเป็นประธานโรงเรียนนะครับ
อ๋อ
คือควบคุมน้องๆทุกคนอะไรอย่างเงี้ย
อา
แล้วพอพ่อแม่แยกทางกันเนี่ยเราก็จะเริ่มแบบมันเหมือนแบบสปอตไลท์ทุกดวงมันดับไปหมดเลยเราไม่รู้ว่าเราจะไปในทิศทางแบบไหนดีจะอยู่กับคุณตาคุณตาก็ยังคงให้ความเลี้ยงดูที่ดีอยู่โตขึ้นมาขึ้นมัธยมเนี่ยก็จะเริ่มมีปัญหาตีรันฟันแทงมีแบบว่ามีเรื่องทะเลาะวิวาทในโรงเรียนให้คุณตาต้องมาแก้ไขค่อนข้างเยอะมากๆครับพอพ่อแม่แยกทางกันแล้วก็จะมีผู้ใหญ่คนหนึ่งบอกให้เราเลือกเส้นทางว่าถ้าจะดีก็ต้องดีให้สุดขั้วถ้าจะชั่วหรือว่าจะแย่เนี่ยก็ต้องให้สุดขีดไปอะไรเงี้ยครับ
โอ้โห
ก็ประจวบเหมาะกับช่วงที่เรากำลังไม่มีเส้นทางที่เราจะเลือกแล้วเราก็ไปเรียนคือตั้งใจเรียนในช่วงม.1 เทอม1คือตั้งใจเรียนมากได้เกรด4เกรด3เกรด4ทุกตัว
คือเรียนดี
เรียนดีครับแล้วก็ไปเจออาจารย์ท่านหนึ่งเลิกคลาส เราก็เก็บหนังสือของเราเรียบร้อยแล้วแต่มันมีหนังสือเล่มหนึ่งที่ยังไม่เก็บเพราะเราเป็นหัวหน้ากลุ่มก็ทะเลาะกับเพื่อนบอกเฮ้ยมึงเอาไปเก็บมึงเป็นหัวหน้ากลุ่มมึงต้องเอาไปเก็บเอ้ามันไม่ใช่สิ่งที่เราต้องรับผิดชอบ
อืม
แล้วทำไมเราต้องรับผิดชอบทำไมเราต้องเอาไปเก็บโยกกันไปโยกกันมาโยกกันไปแล้วครูก็มองเห็นบอกเดี๋ยวจะให้พวกมึงติดศูนย์ตอนแรกนึกว่าพูดเล่น
อ๋อ
ติดศูนย์จริงๆเอ้าอะไรวะ
ติดศูนย์แค่ขยับหนังสือเท่านั้นเอง
แค่ ไม่เก็บหนังสือเราก็เลยไม่เข้าใจว่าทำไมแค่เรื่องแค่นี้ถึงให้ผมศูนย์เพราะผมตั้งใจเรียนมานะพอให้ศูนย์เราก็รู้สึกคิดกับตัวเองเพราะเราไม่รู้ว่าจะไปปรึกษาพ่อหรือปรึกษาแม่หรือปรึกษาใครเพราะว่าตอนนั้นเรารู้สึกแค่ว่าเราไม่มีเราปิดทุกอย่างเราก็เลยเลือกเลยดีสุดขั้วถ้าจะแย่ก็ต้องสุดขีดเราก็ไปทางแย่ก่อนเลยอะไรที่มันไม่ดีผมเดินหาก็จะคิดบวกในทางที่แย่
อ๋อ
ตอนนั้นนะเท่แต่ถ้ามันต้องรับผิดชอบยกตัวอย่างเช่นสมมติว่าไปผิดกฎหมายอะไรขึ้นมานะไม่เท่เลย
ครับ ครับ ไม่
อืมอืม
เท่จะทะเลาะกันตั้งแต่นอกรั้วโรงเรียนเข้ามาในโรงเรียนก็จะมีเรื่องทะเลาะวิวาทกันศาลกัน
อยากรู้ว่าเข้มแล้วคุณตาตอนนั้นว่าไงบ้างเพราะเราอยู่ดีๆนะเป็นเด็กดีๆเลยอะ
พอเราเลือกเส้นทางที่ไม่ดีแล้วเนี่ยผมก็หันหลังให้เลยที่บ้านนี้แทบจะไม่ได้เจอคุณตาเลยผมจะรู้เวลาว่าตาเนี่ย จะออกจากบ้านประมาณกี่โมงตาออก2 ทุ่มผมเข้ามา2 ทุ่ม ตาออก3
อา
ทุ่มผมเข้ามา3 ทุ่มผมจะรอให้ตาออกไปก่อนเจอกันทุกครั้งเนี่ยจะเจอกันที่ห้องปกครองพอโดนจับได้เรื่องอาวุธคุณตาก็มาเขาก็ถาม 4-5 คนเนี่ยอาวุธของแต่ละคนคือของใครของใครของใครบ้างเขาก็จะมีคัตเตอร์ท่อแป๊บมีอะไรอย่างเงี้ยทุกคนรับไปหมดแล้วแล้วมันเหลือ
มีดใช่ไหมอ๋อ
ถุงอาวุธเนี่ยเป็นถุงใหญ่เหลือเราคนเดียวแล้ว
อืม อืม
ก็ด้วยความที่รักเพื่อนผมรับเองก็ได้สิ้นเสียงของผมครับเท่านั้นแหละตาผมพักหลับเลย
เฮ้ย
ตบหลับเลย
ใคร
หลับเลยเหรอ ตาตี
ตาผมตบผม
อืม
อ๋อ
แล้วตาบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้เพราะไอ้มีดพวกนี้ที่บ้านไม่มี
ไม่มี
อา
บอกของผมเองผมทำขึ้นมาเองอะไรอย่างเงี้ยใช้ชีวิตมาเรื่อยๆมีปัญหามีเรื่องมีราวมีปัญหากันอยู่ตลอดเวลาจนตาแบบไม่ไหวจับผมเนี่ยตัดหางปล่อยวัดทิ้งเลย
อืม
ให้ไปอยู่กับญาติเราหันหลังให้เขาแล้วเนี่ยเราจะไม่ไปเป็นที่แบบให้เขาลำบากเรื่อง
อืม
ค่าใช้จ่ายของเราก็จะไปแบบว่ารับจ้างทั่วไปทำเกี่ยวกับแยกปูนหรือว่าเปลี่ยนรื้อถอนอะไรเงี้ย10
อา
วันก็ 4,500 ก็ได้เงินละ
โอ้โฮ
แล้วก็จะมีประเพณีบุญแข่งเรือค่าไม้พายเนี่ยต่อคนเนี่ยเขาจะให้ไม้ละ500อะไรอย่างเงี้ยครับเราก็รับสัก
อืม
2-3 ทีมเราก็ได้ละ
อืม
2,000 2,500 อะไรเงี้ยครับก็ได้ใช้เงินเองแล้วก็ช่วงนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงบูมของจัดคอนเสิร์ตก็จะมีวิ่งทิปขับรถคาราวานกันไป
อ๋อ
30-40 คันอะไรเงี้ยครับไปเที่ยวก็จะได้เงินจากตรงนั้นมาช่วงสุดท้ายเนี่ยตาผมไม่ไหวก่อนเกิดเหตุการณ์เนี่ยผมไม่เคยขโมยเงินอันนั้นเป็นครั้งแรกเลย
อืม
อ๋อ
ครั้งแรกในการขโมยเงินเพราะว่าเราไม่มีเงินที่จะไปเที่ยวกับเพื่อนเราก็เห็นแล้วกระเป๋าตาวางอยู่ก็นั่งตัดสินใจแบบนานมาก
ตอนนั้นอยู่มอะไร
ม.2 ครับม.2 ก็นั่งมองแล้วมีเงินในกระเป๋าแน่ๆอยู่แล้วแต่ไม่เคยขโมยเห็นแล้วก็เอาไงดีวะจะเอาดีไหม 1,000เนี่ย
เป็นแบงค์พันใช่ไหม
ใช่ครับ1,000เขาจะเอาไปใช้จ่ายอะไรของเขาหรือเปล่าก็ยังมีคิดอย่างนี้อยู่แต่ไม่เป็นไรเราต้องไปกับเพื่อนว่าเพื่อนนัดไว้แล้วก็หยิบมาแล้วก็วางแล้วก็ออกไปในตอนนั้นมันสนุกมากสนุกจนแบบเราไม่ได้แบบสนใจอะไรเลยในเหตุการณ์ตอนนั้นที่ผมไปเที่ยวเนี่ยมันมีรถ Ch7 คือมอไซค์คือแต่ว่าเป็นแก๊งอื่นเขาชนรถน้ำแข็งแล้วเขาเสียชีวิตแล้วข่าวอ่ะมันออกในหมู่บ้านผมทั้งหมด
อา
อืม
ทุกคนรู้หมดแล้ว
เขาก็เป็นห่วง
แล้วตาผมนึกว่าคนที่ตายคือผม
อ๋อ
อืม
คิดว่าเขาไปตามเราเรื่องตังค์
ใช่ครับ
แต่จริงๆเขาเป็นห่วงเรื่องชีวิต
เขาก็นั่งคุยแล้วเขาก็บอกว่าเอาอย่างนี้แล้วกันไม่ตีแต่ว่าขาดกัน
โอ้ย
อืม
อย่ามาเรียกตาอย่ามาเรียกตาเราไม่ได้เป็นลูกเป็นหลานกันอีกควักเงินออกมาให้ผม 2,000 บอกว่ามึงออกไปได้เนี่ยมึงต้องใช้ชีวิตได้ผมแบบโอ้โห
ช็อกนะ
มันชามากๆคือ
ชีวิตพลิกหมดเลย
ตีผมดีกว่ากระทืบผมดีกว่าอยากทำอะไรกับผมทำเลยดีกว่าผมสำนึกผิดแล้วจริงๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เขาบอกว่าตอนนี้ก็แยกกันไปขาดกันอะไรอย่างเงี้ยผมก็ โอเค ในตอนเด็กถ้าไม่อยากให้อยู่ผมไม่อยู่ก็ได้แต่ยายเนี่ยเดินมารวบล็อกขาผมบอกอย่าไปคือออกไปยายก็มากอดบอก
อืม
อย่าออกไปไหนเลย มึงออกไปตอนนี้มึงไม่รอดหรอก
อืม
พี่สาวโทรมาบอกตาบอกว่าให้กลับมาคือเป็นห่วงปากร้ายตรงนั้นอ่ะ
อืม
คือหลังจากหันหลังให้ก็คือตาก็ไปนั่งร้องไห้อันนี้เพิ่งมารู้ทีหลังก็ไปนั่งร้องไห้ว่าทำไมถึงทำกับหลานแบบนี้อะไรโอเคตัดสินใจกลับไปนั่งในบ้านสักพักหนึ่งตาก็เดินเข้ามาด้วยอารมณ์แบบเย็นแล้วไม่ได้เสียใจเรื่องขโมยเงินหรอกเป็นห่วงเรื่องชีวิตความตายเราถึงได้อ๋อเราเข้าใจแล้ว
โอ้โฮ
แต่
อืม
ก็ยังไม่วายไม่สุดก็ยังเที่ยวสัพเพเหระทะเลาะวิวาทเหมือนเดิมไม่มีคำว่าสำนึกเพราะเรา
ก็ยังไป
เด็ก
ไม่มีที่ปรึกษา
เคยติดลิสต์1 ใน 5คนอันตรายไหน
อันตราย
โอ้โห
เล่ามาสิมันเป็นอะไรยังไง
นี่คุณติดที่ไหนโรงเรียนหรือ
ในตำบลครับในตำบล
ในตำบล
ตำบล
ในหมู่บ้านอะไรเงี้ยคือมันเป็นหมู่บ้านใหญ่แล้วก็พอไปไหนมันก็จะแห่กันไปเยอะ
อา อืม
แล้วไปทุกงานผมก็จะมีรายชื่อที่ต้องควรระวัง
อ่า
เหรอ
ผู้ใหญ่บ้านเขาจะแจ้งไว้ไง
ต้องระวัง
จริงเหรอ
ครับ
ว่าเป็นเด็กที่ไปแล้วมีเรื่องบ่อยเป็นอะไรอย่างเงี้ย
เด็ก
เขาจะมี
top 5 เห
กลุ่ม
แจ้ง
รอ
Top 5คุณแต่ว่าคุณติดชื่อเป็น1ใน5ตัวอันตรายแล้วอะ
เด็ก
ที่บ้านรู้ไหม
ๆไม่ครับ
หรือรู้ทั้งตำบลไม่รู้นะ
ถ้าเกิดว่าจะออกไป แย่จะไม่ให้ครอบครัวเดือดร้อนเพราะถ้าเกิดว่ามันเกิดเหตุการณ์ถ้าเกิดว่าผมไปทะเลาะวิวาทแล้วผมโดนจับตาผมไม่ประกันตัว
อ๋อ
ตาบอกแล้วใช่ไหม
จับไปเลยเพราะทำเองสิ่งที่ถูกต้องก็บอกแล้วไอ้สิ่งที่ไม่ถูกก็บอกแล้วแต่ถ้าเลือกทำไม่ถูกโดนจับไปเลย
เรารู้ด้วยว่าเป็นแบบนั้นตาไม่ประกันแน่
ไม่ยุ่งรู้ครับ พอเขา ใช่พอเขาบอกอย่างนั้นก็โอเคจะให้เขารู้เรื่องน้อยที่สุดจนแบบเรื่องมันแบบเหมือนกำลังจะเข้าแบบใกล้ตัวจนเราจะแบบเกือบจะโดนจับแล้วตาก็เลยตัดสินใจที่จะเอาเราอะแยกออกจากเพื่อนน่าจะเป็นจุดที่ดีที่สุดแล้วมันก็เป็นช่วงที่แบบปิดเทอมแล้วก็จะแยกให้มาอยู่กับคุณอาอยู่ที่คลอง6มาทำโรงงานแล้วก็ตั้งใจแบบดัดนิสัยเลยแล้วช่วงวัยรุ่นอ่ะมันก็จะเป็นเจน
อืม
ค่ะ
พ่อไปทะเลาะวิวาทเจนน้าแล้วก็มาเจนเรามาอยู่ที่โรงงานให้เงิน1,000อยู่ให้ได้จนถึงสิ้นเดือนตาให้เงินเสร็จแล้วตาก็ไปได้
เออเอาสิ
เราก็ศักดิ์ศรีมันก็มีมาเต็มเปี่ยมเหมือนกัน
อ่า
เงิน 1,000 ผมก็ซื้อมาม่าตุนไว้เลยมันด้วยความที่แบบว่าจัดการเงินไม่ดีเพราะว่าเมื่อก่อนเราหาเงินมาได้เราก็ใช้หาเงินมาได้ได้แค่ไหนเราก็ใช้แค่นั้นพอมาอยู่โรงงานมันไม่ใช่ละมาม่าไม่พอเราต้องกินทุกวัน3มื้อ
เออ
เหลือห่อหนึ่งเราก็แบ่งเป็น4ส่วนซื้อข้าวจากหน้าโรงงานก็อยู่ได้ก็อยู่อย่างนั้นจนมาได้เดือนที่2ก็ได้เงินเดือนตอนนั้นเนี่ยได้ 6,000 พอได้เงินแล้วตื่นเงินซื้อทีวี
เออ
ซื้อหม้อหุงข้าวซื้ออะไร
เออ
ผมชอบคำนี้ตื่น
ต่างๆนานา
ตื่น
เงิน
ตื่น
เงิน
เออ
เงินครับซื้อของซื้ออะไรจนเกือบจะหมดไปไปมามาเงินหมดกลางเดือนข้าวก็ไม่ได้กินละ
ก็เลยแทะขอบทีวี
เริ่ม
ว้าย
หาอะไร
<laughs> ไม่ได้
บ้าเหรอ
ใกล้ตัวกินก่อนชั่วโมงนี้ไม่อยากให้เครียด
ครับ ครับผม
เออคุณ
เงินหมดทุกอย่างหมดก็อดคิดว่าตัวเองอดได้ก็ทำงานอดวันต่อวันวันต่อวันแล้วก็การทำงานก็จะมีปัญหาเรื่องสุขภาพผมเชื่อมอาร์กอนเชื่อมอะไรเงี้ยพวกทำไอ้ป้ายใหญ่ๆอะไรเงี้ยทำเครื่องส่งกับบริษัทใหญ่ๆ
ไวนิลค่ะ ค่ะ
อยู่กับตรงนั้นนานๆน่ะพอดมควันดมอะไรเข้าไปเยอะเราด้วยวัยเด็กเราไม่ได้รู้สึกว่าต้องป้องกันตัวเองอะไรเยอะดมไปดมมาแล้วเหมือนข้างในอ่ะมันแย่หรือว่ามันมีเศษมีอะไรอยู่ข้างในก็ไม่รู้พอฉี่ไปเรื่อยๆอ่ะสะเก็ดออกมามันเป็นเลือด
โอ้โห
อ้าว
มันเป็นเลือดแล้วไม่ได้แล้วว่ะเราแย่แล้วนะเนี่ยข้างในเราเป็นยังไงบ้าง
เออ
มีปัญหาแล้ว
ก็ไม่รู้ หลังจากนั้นมามันก็เริ่มแบบหนักขึ้นหนักขึ้นไม่ได้ทำงานข้าวก็ไม่ได้กิน
อืม
3 วันจนแบบโอ้ไม่ไหวแล้วจนวินาทีสุดท้ายคืออ่ะถ้าจะตายก็คงตายตรงนี้แหละคนแรกที่นึกออกก็เห็นภาพแม่มาอ่ะโทรไปหาแม่ดูไม่ได้คุยกันมา
อืม
7-8 ปี 5 ปี 7 ปีอะไรเงี้ยืแม่พยายามจะติดต่อ
อ ม
เราก็ไม่คุย
สื่อสารไม่คุยไม่เอาไม่ยุ่งกันเลย
เออ
ทั้งแม่และพ่ออะไรเงี้ยก็โทรไปตอนนั้นแม่อยู่ที่มาเลเซียแม่เนี่ยผมกำลังจะตายแล้วผมอยู่ในห้องเนี้ยถ้าเกิดว่าผมตายบอกน้าด้วยว่าผมอยู่ที่ห้องนี้ให้มาเก็บศพผมไปได้เลยแม่ได้ยินเสียงผมอะแม่ร้องเลยร้องไม่พูดอะไรก็บอกว่าเฮ้ยเข้มต้องกินข้าวแม่ขอโทษที่ไม่ได้อยู่ดูแลจนแม่เนี่ยบอกให้ผมไปขอข้าวเขากินพอผมฟังแม่แล้วผมก็รู้สึกว่าเอาว่าศักดิ์ศรีกินไม่ได้แล้วทุกอย่างมันจะตีกลับหมดเลยว่าตอนที่เราอยู่กับครอบครัว
อืม
ข้าวก็ไม่ต้องซื้อ
อืม
เราเลิกเรียนมาเราก็
มีทุกอย่างกิน
มีข้าวกินมีอาหารมีอะไรที่มันเพียบพร้อมแล้วก็ อบอุ่นแล้วเนี่ยเราต้องไปขอข้าว
ของเพื่อนบ้าน
คนเพื่อนบ้านกินก็ลองไปขอเขาดูอะไรได้ข้าวมาถ้วยหนึ่งถ้วยแบบถ้วยน้ำพริกก็ขอบคุณเขาแล้วก็มานั่งกินหูก็ฟังแม่พูดข้าวก็ตักกินผมรู้สึกได้เลยว่าข้าวมื้อนั้นเนี่ย เป็นมื้อที่อร่อยที่สุดในชีวิตผม
อ
เป็นืข้าวที่หวานที่สุดมีรสชาติที่ดีที่สุดเป็นข้าวที่หอมที่สุดนั่งฟังแม่พูดไปแล้วเราก็กินข้าวไปมันอร่อยแล้วมันอิ่มหลังจากนั้นแม่ก็ตัดสินใจออกจากงานมาหาผมผมเจอหน้าครั้งแรกผมกราบแม่เลยผมพอแล้วสำหรับชีวิตที่ผมเจอมาในระยะเวลาผมกราบแล้วผมก็กอดพอกอดเนี่ยเรื่องทุกอย่างมันดีขึ้นหมดเลยพ่อทีเดียวแล้วหายเลย
ม ดีดนิ้ว
เออ
ชีวิตเปลี่ยน
ปลดล็อก
เรื่องครอบครัวเข้ามาหมดเลยกลับบ้านมาหาตาผมก็กราบตาทุกอย่างเป็นปกติหมดเลยเหมือนเราไม่เคยทำแย่คือเข้ามาด้วยกอดด้วยความอบอุ่นเลยรู้สึกว่าสำหรับครอบครัวเนี่ยสถาบันครอบครัวเนี่ยมันไม่ใช่แก้วที่มันแตกแต่มันคือแม่เหล็กที่มันแค่หันหลังให้กันแล้ว
มันดันกัน
มันดันแต่พอหันกลับมามันติดเลย
ขอบคุณคำนี้มากถ้าคิดแบบนี้มันกลับด้านได้ตลอดเวลา